น่าจะบรรยากาศนะท่านผู้ชม เลย ตัวที่สองครับ ปลานิลปลานิล สองตัวละตัวที่สองละเออ แล้วท่านผู้ชม ได้อีกแล้วฮะตัวที่สามแล้วครับ ตัวที่สามแล้วปลานิลอีกแล้ว โอ้ตัวใหญ่บอกแล้วตัวใหญ่มะ ข่ายเก้าเซนนะท่านผู้ชม ข่ายเก้าเซนโอ้ตัวใหญ่ ได้แล้วนะตัวที่สี่แล้วครับ อือหือตัวใหญ่แล้วท่านผู้ชม สี่แล้วครับ ตัวที่ห้าเห็นไหม โอ้ยได้แล้วได้แล้วท่านผู้ชม เออ ตัวที่ห้าแล้วโอ้ได้มันก็คุ้มอ่ะนะ ได้เพราะไข่ห่างมันได้มันได้ตัวใหญ่เนาะ โอ้ สวยสวยสวย เออ ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมอ่า ลงมาแล้ว ตัวที่ห้าแล้ว แล้วก็มี มีตัวที่หกอีกแล้วเอ้ยบอก เออ เหมือนจะเงียบแต่ไม่เงียบแล้วล่ะทีเนี้ยเออมีหกที่เจ็ดด้วยอยู่ด้วยกันนั่นน่ะที่หก โอ้ยไข่ห่างท่านผู้ชมไข่ห่างแล้วถ้าได้ก็ได้ตัวใหญ่เลยครับ ได้ตัวแล้วก็ตัวใหญ่สวยเลยฮะท่านผู้ชม โอ้ดูเงียบๆเนาะแต่ว่ายกขึ้นมาแล้วเจอเลยฮะ หกตัวแล้วครับ หกตัวก็สามกิโลแล้วสองตัวโลแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย ได้อีกแล้ว ตัวที่หกแล้ว ตอนแรกเหมือนจะไม่ได้นะท่านผู้ชมพอ วนรอบที่สองเจอเลย นี่ตัวที่หกครับลองมานับดู โอ้โห ตัวใหญ่ มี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  นี่มีตัวที่เจ็ดนะท่านผู้ชม นะเส้นเส้นเส้นเดียวนะกลับมาถึงนี่
ผืนหน้าผืนโน้นน่าจะติด
อันนั้นหกเก้าเซนเหมือนกันใช่ไหม
ผืนนั้นเจ็ด
อ๋อเจ็ดเซนก็เออฝืนถึงเจ็ดเซนน่าจะได้เยอะอยู่
คาดว่าน่าจะ คาดหวังคาดหวังไว้ก่อน
<laughs> แต่เก้าเซนแล้วถ้าได้แล้วมันสวยเนาะ ปลามันตัวใหญ่
เก้าเซนจบไปแล้ว
จบไปแล้วครับท่านผู้ชมเก้าเซนฮะ เดี๋ยวรอดูเจ็ดเซนเหลืออีกเซนหนึ่งครับ เจอแล้วตัวแรกนะ พอจับ อ่าเริ่มนะไปแล้วหนึ่งตัวครับเนี่ยอันนี้เจ็ดเซนนะ หมายถึงข่ายนะ ความถี่ความห่างของข่ายนะเมื่อสักพักนี้เก้าเซน เก้าเซนได้ไปหกตัว อันนี้เจ็ดเซนเริ่มแล้วครับ ได้ไปตัวหนึ่งละ ข่ายเจ็ดเซนนะท่านผู้ชมได้ตัวเดียว มาจนถึงฝั่งแล้วยังไม่ได้อีกเลยอ่ามีตัวที่สองนะ มีแล้วตัวที่สองครับ ตัวที่สองตัวกำลังสวยเนี่ยเจ็ดเซนนะนะ กลางกลางไม่โตมากไม่เล็กมากไม่เล็ก ได้แล้วครับตัวที่สองนะท่านผู้ชม เจ็ดเซนเจ็ดเซน ตัวที่สองแล้วครับ กำเต็มมือเหมือนกันนะ ตัวที่สองนะ ปลานิลครับปลานิล ข่ายเจ็ดเซนนะท่านผู้ชม นี่แหละ ขยันก็ได้อยู่ได้กินอย่างนี้นะท่านผู้ชม ชาวบ้านหาปลา นี่ตัวที่สองลงไปแล้วเป็นตัวที่แปดละ ตัวที่แปดของวันนี้ครับ มีอีกไหมลุ้นนี่มีอีกยังมีกลับไปอีกรอบหนึ่ง เจอแล้วอยู่ติดกับฝั่งได้อีกแล้วครับ ขยันหากินมีอยู่มีกินครับคลองธรรมชาติมี ทรัพยากรเยอะถ้าขยันนะ นะอ่าได้แล้วตัวที่เก้าแล้ว ตัวที่เก้าแล้วลองนับดูจะถึง โหลหนึ่งไหม อ่าอันนี้ลงข่ายนะท่านผู้ชม ลงข่ายลงข่ายได้เก้าตัวละ เก้าตัวแล้วครับ ไปแล้วฮะท่านผู้ชม เออโอ้ถ้าเวลามันเยอะนะ หมดละยังยังเหลือ หมดยัง ถึงฝั่งแล้วท่านผู้ชม ถึงฝั่งแล้วยี่สิบเอ็ดตัวฮะท่านผู้ชม ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองตัว ยี่สิบสองตัวแล้วเฮ้ยได้อีกแล้วตัวนึงอะยี่สิบสองตัวครับ เอาหลุดอีกโอ้ได้ยี่สิบเอ็ดตัวฮะหลุดไปตัวหนึ่งครับ โอ้ใกล้ฝั่งกันนะ อ่ะลุ้นอีกยังเหลืออีกยังเหลืออีกนิดนึง อ้าว น่าจะหมดแล้วท่านผู้ชม น่าจะหมดแล้ว สุดแล้วฮะถึงฝั่งแล้วครับ หมดแล้วเรียบร้อยได้ยี่สิบเอ็ดตัวฮะ หลุดไปตัวหนึ่งเป็นตัวที่ยี่สิบสองหลุดไปนะท่านผู้ชม โอเคโอเคโอ้ ลุ้นแล้วก็สนุกดีนะ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณสวัสดีครับ